รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีร่วมเสวนาการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาระบบบริการสุขภาพช่องปาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขตสุขภาพที่ ห้า ทันตแพทย์หญิงลักขณา กิติวโรดม รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีร่วมเสวนาการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาระบบบริการสุขภาพช่องปาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขตสุขภาพที่ ห้า ร่วมกับทันตแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศ รองเลขาธิการ สปสช นายแพทย์ประวัติกิจธรรมกูลนิจนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ทันตแพทย์หญิง วังจันทร์ กิติภาดากุล รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรี ทันตแพทย์หญิงอนัญญากลับประดิษฐ์ ทันตแพทย์ชำนาญการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี ในหัวข้อ การดำเนินงาน สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ทำอย่างไรให้สำเร็จ จากนั้นมีการบรรยายเรื่องเล่าจากหมอสันหัวข้อ ศัลยกรรมจำใจ โดยทันตแพทย์ณัฐพฤกษ์ จันทวัชรากรทันตแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และสรุปทิศทางการพัฒนาระบบบริการสุขภาพสาขาสุขภาพช่องปาก เขตสุขภาพที่ ห้า โดยทันตแพทย์หญิงดลฤดี แก้วสวัสดิ์ ทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษศูนย์อนามัยที่ ห้า เลขานุการคณะกรรมการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ สาขาสุขภาพช่องปาก เขตสุขภาพที่ ห้า การประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาระบบบริการสุขภาพช่องปาก ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขตสุขภาพที่ ห้า มีเป้าหมายให้ประชากร มีสุขภาพช่องปากดี มีฟันใช้งานได้เหมาะสม เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ โดยได้ดำเนินการใส่ฟันเทียมและฝังรากฟันเทียมแก่ผู้สูงอายุ ตามโครงการฟันเทียมและรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติ และพัฒนาการบริหารจัดการเพื่อให้เพิ่มการเข้าถึงบริการทันตกรรมมากขึ้นในโรงพยาบาลที่มีความพร้อม และเพื่อพัฒนาศักยภาพหัวหน้าเครือข่ายที่จะเป็นผู้นำทางทันตกรรม ในอนาคตให้มีความพร้อม เรื่องการจัดเก็บค่าบริการ การเตรียมความพร้อม รับโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ อีกทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระบบบริการสุขภาพช่องปาก เพื่อพัฒนาโรงพยาบาลทันตกรรมจากผู้ที่มีประสบการณ์จากเขตสุขภาพ ณ ห้องประชุมโรงแรมรอยัลริเวอร์แควร์รีสอร์ท จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อเร็วๆนี้